วันนี้เรามาสัมภาษณ์เจ้าของรถทะเบียนกไก่นหนู1711นะฮะจังหวัดนครราชสีมาเป็นรถ Honda City ZX นะครับผมซึ่งเราก็จะได้พบกับทางเจ้าของนะครับ สวัสดีครับผมไม่ทราบพี่ชื่ออะไรครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม เจ้าของรถ Honda City ZX ครับผม
ครับผม ครับ ทราบชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อปริญญานะครับศรีสมบัติครับผม
ครับ ครับคุณพี่ปริญญาทำอาชีพอะไรครับ
ค้าขายครับผม
ครับผมร้า
ครับ
นซ่อมรถจักรยานยนต์นะครับ โอเคครับผม ไม่ทราบคุณพี่ปริญญา ใช้เครื่องวอเตอร์แก๊สแล้วเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็อยู่ในขั้นที่น่าพอใจมากครับเพราะว่าแต่ก่อนนี้Honda City ตัวนี้จะเป็นเครื่อง VTEC นะฮะอัตราการขับขี่ก็ค่อนข้างที่จะ รวดเร็วทันใจอยู่แล้วแต่พอติดเข้าไปแล้ว การทำงานของเครื่องยนต์รู้สึกได้ว่ามัน วิ่งได้สบายขึ้นไม่หนักรถ คือเหมือนไม่เป็นภาระของเครื่องยนต์มากเกินไปแล้วก็อัตราประหยัดนี่อยู่ในขั้นที่พอใจได้เลยครับ
ครับ
ครับ
จากเดิมใช้งานเป็นเท่าไหร่ฮะประมาณกี่กิโลลิตร
ซึ่งจากปกติที่ใช้น้ำมันแก๊สโซฮอล์91นะฮะผมวิ่งปกติใช้งานอยู่11 โลลิตรนะฮะครับ
ครับในเมืองใช่ไหมฮะ
ในเมืองครับในก็โดยเฉลี่ยประมาณนี้ฮะครับ
ครับ
แต่ปัจจุบันนี้อยู่ที่14โลลิตรนะฮะครับคิดยังไงก็ได้14โลลิตรครับแต่วิ่งทางไกลนี่อยู่ที่17ถึง18กิโลลิตรครับ
ครับ จากเดิมอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ
จากเดิมอยู่ที่ถ้าวิ่งทางไกลๆอยู่ที่14 14 15ครับแต่นี่วิ่งสบายๆปกติคือใช้งานปกติมีแซงมีเบามีเร่งมีขึ้นเขามีจอด
สี่ครับ ครับ
มีทุกสภาพก็อยู่ที่17-18โลลิตร
ครับผมความเร็วเฉลี่ยประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ก็อยู่ที่100 110
ประมาณ100 110นะครับ
120 อยู่ใน3ย่าน ครับ
ครับผมแล้วตั้งแต่ติดตั้งมาจนถึงปัจจุบันใช้ระยะทางกี่กิโลแล้วครับ
ประมาณ 8,000 โลครับผม
ประมาณ 8,000 กิโลนะฮะมีผลกระทบกับเครื่องยนต์อย่างไรบ้างไหมฮะ
ไม่มีเลยครับผมไม่มีผลกระทบต่อเครื่องยนต์เลยคือเราก็ดูแลเครื่องยนต์ปกติของเราไม่ต้องไป
ครับผม โอเค
สนใจอะไรมากครับก็มีเติมน้ำเปลี่ยนน้ำมันเครื่องปกติครับ
ครับ ครับผม ไม่ทราบว่าคุณปริญญามีอะไรอยากจะบอกกับทางผู้ชมทั่วประเทศไหมฮะ
ครับก็ อยากให้ลองใช้ดูครับนวัตกรรมใหม่ผลิตภัณฑ์นี้ก็เป็นที่น่าสนใจครับใช้